หลังจากทรัมป์ตัดสินใจพลันโทรหาปูตินขณะที่เซเลนสกี้อยู่นอกวงการเจรจาทำให้ดูเหมือนยุโรปแค้นถูกลอยแพทรัมป์เลือกข้างเอียงกระเท่เร่หาปูติน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงไวมากนะครับกระพริบตาไม่ทันเลยทีเดียวเหตุการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปไวโดยที่ไม่มีใครคาดคิดภายในสัปดาห์เดียวนี่นะครับเหตุการณ์มันจะเกิดการพลิกผันหลายๆอย่างท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับยูเครนปัจจุบันนี้นะครับส่วนหนึ่งแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่มันต่อเนื่องมายาวนานกว่า 11 ปีแล้วนะครับท่านผู้ฟังครับก่อนหน้านี้ 11 ปีที่แล้วนะครับ 2557 นี่แหละครับชาวยูเครนออกมาประท้วงนะครับเพื่อเลือกเส้นทางประชาธิปไตยในสมัยประธานาธิบดีวิกเตอร์ยานูโควิชซึ่งปัจจุบันเขาก็ลี้หนีภัยไปอยู่ที่รัสเซียสถานการณ์ปัจจุบันนี่แหละครับที่ยูเครนนั้นต้องแลกประชาธิปไตยมาด้วยเลือดเหงื่อน้ำตาแต่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้เบลารุสจอร์เจียรัสเซียนี่นะครับก็เลือกพัฒนาแนวทางแบบของตัวเองแต่ผลลัพธ์ที่มันตามมาก็คือประเทศที่กล่าวมานี่แหละครับถูกจำกัดเสรีภาพการปราบปรามอย่างรุนแรงท่านผู้ฟังครับสถานการณ์การเจรจาสันติภาพ ยุติสงครามรัสเซียยูเครนที่ผ่านมาเพียงสัปดาห์เดียวนี่นะครับดูเหมือนว่าทันทีที่ทรัมป์นี่แหละครับกล่าวหาว่าเซเลนสกี้นั้นเป็นเผด็จการและก็ตั้งคำถามถึงความชอบธรรมในระบอบประชาธิปไตยของเขาทำให้ชาติยุโรปนี่แหละครับหลายๆชาติผู้นำหลายชาติของยุโรปต้องออกมาประณามเลยนะครับว่าการกล่าวหาของทรัมป์นั้นในเรื่องของแนวทางประชาธิปไตยของทรัมป์นั้นทรัมป์เอาแนวทางประชาธิปไตยมาจากไหนหลักคิดของใครเพราะว่าการที่ทรัมป์ไปกล่าวหาว่ายูเครนเป็นเผด็จการและยูเครนโดยเซเลนสกี้นี่แหละครับเป็นต้นเหตุของสงครามที่ทำให้รัสเซียยังคงทำสงครามอยู่ในปัจจุบันสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับการที่ทรัมป์ไปกล่าวหาเซเลนสกี้ว่าเป็นเผด็จการนี่แหละครับมันทำให้เกิดกระแสต่อต้านเกิดขึ้นจากผู้นำยุโรปมากมายนายกรัฐมนตรีโอลาฟชอของเยอรมันเนี่ยแหละครับถึงประกาศแถลงประนามแถลงการของทรัมป์ว่าผิดพลาดและอันตรายพร้อมเน้นย้ำนะครับว่าการตัดสินใจของยูเครนในการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปนั้นท่ามกลางสงครามนั้นสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญและกฎหมายเลือกตั้งระหว่างประเทศทำให้ผู้นำชาติยุโรปหลายๆชาตินี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นนอร์เวย์ฟินแลนด์เดนมาร์กนี่แหละครับออกมาตั้งคำถามถึงคำกล่าวอ้างของทรัมป์เกิดกระแสต่อต้านผู้นำอเมริกามากขึ้นรวมถึงความโน้มเอียงของทรัมป์ที่ชัดเจนนี่แหละครับความโน้มเอียงของทรัมป์ชัดเจนที่เข้าข้าง ปูตินอย่างโจ่งแจ้งนี่แหละครับฝรั่งเศสนั้นถึงกับแสดงความสับสนกับคำพูดของทรัมป์นะครับโดย การที่ทรัมป์ไปกล่าวโทษว่าเซเลนสกี้ของยูเครนนั้นเป็นผู้ก่อการรุกรานรัสเซียและเป็นต้นเหตุของสงครามที่ดำเนินมาเกือบ3 ปีนี่แหละครับมันทำให้ดูเหมือนว่าทรัมป์นี่แหละครับจะถูกจากชาติผู้นำชาติยุโรปหลายๆชาตินี่แหละครับประณามจากคำกล่าวของทรัมป์ที่เกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นท่ามกลางกระแสสนับสนุนทั่วโลกของประธานาธิบดีเซเลนสกี้นี่แหละครับเขาก็ออกมากล่าวขอบคุณทางสื่อ X นะครับแสดงความขอบคุณกับชาติต่างๆผู้นำจากชาติต่างๆที่ยังให้การสนับสนุนยูเครนต่อไปท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าตอนนี้ทรัมป์นี่แหละครับกำลังทรยศนาโต้ซึ่งจะส่งผลให้มอสโกนี่แหละครับกลายเป็นศูนย์กลางอำนาจแห่งใหม่และทรัมป์กำลังจะถอนทหารออกจากยุโรปทั้งหมดท่านผู้ฟังครับสื่ออย่าง Financial Times รายงานนะครับว่าเจ้าหน้าที่ยุโรปเชื่อว่าทรัมป์นี่แหละครับมีแนวโน้มที่จะตกลงและจะถอนทหารสหรัฐออกจากแถบทะเลบอลติกและรวมถึงทางฝั่งตะวันตกต่อไปซึ่งสื่อรายงานจากเยอรมนีก็รายงานนะครับว่าหน่วยข่าวกองตะวันตกและนักการเมืองนี่แหละครับกลัวการถอนทหารของอเมริกานี่แหละครับจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาลับๆกับรัสเซียท่านผู้ฟังครับที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติโรมาเนียยืนยันข่าวลือว่าตัวแทนรัสเซียนี่แหละครับต้องการแบ่งอิทธิพลใหม่โดยการถอนทหารกองกำลังสหรัฐออกจากยุโรปตะวันออกรวมถึงโรมาเนียซึ่งรวมถึงมันมีรายงานนะครับว่าอเมริกาตอนนี้ให้เวลา3 สัปดาห์ในการตกลงกับเงื่อนไขการยอมจำนนของยูเครนถ้าไม่ทำอเมริกาบอกว่าจะถอนตัวออกจากยุโรปนั่นหมายความว่าทรัมป์นี่แหละครับต้องการให้ยุโรปนี่แหละครับถอนตัวจากการสนับสนุนยูเครนและกดดันเซเลนสกี้ให้ยอมจำนนต่อข้อเสนอของปูตินท่านผู้ฟังครับยังมีรายงานข่าวนะครับว่าทรัมป์สั่งลดงบกองทัพสหรัฐลงอีก 35% ในอีก 5 ปีข้างหน้าท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ของการข่าวการที่อเมริกาจะถอนทหารออกจากทุกประเทศในยุโรปนี่แหละครับตามรายงานระบุว่าเจ้าหน้าที่ยุโรปตะวันออกรายหนึ่งได้บอกกับหนังสือพิมพ์เยอรมันนะครับว่าขณะนี้มีการหารือกันอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการถอนทหารสหรัฐออกจากทุกประเทศในยุโรปรวมถึงกลุ่มพันธมิตรนาโต้หลังปี 1990 ด้วยซึ่งรายงานที่เกิดขึ้นนี่แหละครับมันก็ทำให้ทางฝั่งยุโรปนี่แหละครับตอบโต้ทันควันเหมือนกันสหภาพยุโรปเตรียมที่จะประกาศหนึ่งในแพ็กเกจความช่วยเหลือทางทหารที่ใหญ่ที่สุดของสหภาพยุโรปให้กับยูเครนภายในสิ้นเดือนนี้นะครับแพ็กเกจนี้คาดว่ามันจะมีมูลค่ามหาศาลและรายงานยังกล่าวอีกนะครับว่าจะเกิดขึ้นการสนับสนุนนั้นจะเกิดขึ้นทุกอย่างทั้งเรื่องงบประมาณรวมถึงกระสุนปืนใหญ่อีก 1.5 ล้านนัดไปจนถึงระบบป้องกันภัยอากาศซึ่งมันจะมีการประกาศความช่วยเหลือขนาดใหญ่หลายๆอย่างอาจจะเกิดขึ้นภายหลังการเลือกตั้งของเยอรมันซึ่ง รัฐมนตรีต่างประเทศเยอรมันนี่กล่าวว่าเราจะเปิดตัวแพ็กเกจขนาดใหญ่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในระดับนี้นี่ก็คือคำกล่าวของ อานาเลนาเบลบอกรัฐมนตรีต่างประเทศของเยอรมันและดูเหมือนว่ามันจะเป็นการขยับตัวครั้งใหญ่ของเยอรมันและยุโรปซึ่งการเลือกตั้งเยอรมันนี่แหละครับมันกำลังจะเกิดขึ้นวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ท่านผู้ฟังครับ สถานการณ์ความตึงเครียดต่างๆเหล่านี้นี่ครับที่มันก่อตัวขึ้นหลังจากที่การตัดสินใจกระทันหันของทรัมป์ในการที่จะเปิดการเจรจากับมอสโกโดยที่ไม่รวมยูเครนเข้าเป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาก่อนที่มันจะลุกลามกลายเป็นการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงระหว่างผู้นำทั้งสองฝ่ายนักวิเคราะห์มองว่าการที่ทรัมป์เนี่ยครับกำลังทำแบบนี้เพื่อต้องการสร้างเงื่อนไขที่อเมริกาเนี่ยนะครับจะถอนการสนับสนุนออกจากยูเครนและมุ่งไปสร้างความสัมพันธ์กับรัสเซียแทนแต่ผู้ฟังครับอย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ยูเครนและพันธมิตรในยุโรปมีความกังวลมากที่สุดไม่ใช่แค่ความขัดแย้งกับผู้สนับสนุนรายใหญ่ทั้งเรื่องงบประมาณและอาวุธเท่านั้นแต่ดูเหมือนว่าเป็นเรื่องที่ทรัมป์นี่แหละครับแสดงความชื่นชมชื่นชอบและก็สนับสนุนแนวทางของปูตินอย่างเปิดเผยที่เขานั้นพร้อมจะช่วยเหลือจักรวรรดิรัสเซียให้ขยายตัวออกไปเพื่อกดดันยุโรปโดยมีทรัมป์หนุนหลังไม่มีใครคาดเดาความคิดของทรัมป์ออกว่าเป้าหมายที่แท้จริงของทรัมป์ที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับเป้าหมายแท้จริงนั้นเขาต้องการอะไรกันแน่ดูเหมือนว่าอเมริกานี่เลยครับพร้อมที่จะขายทุกอย่างอาวุธยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีให้ยุโรปและยูเครนรวมถึงรัสเซียด้วยซึ่งอาจจะมีการยกเลิกการคว่ำบาตรนี่แหละครับและนั่นคือเป้าหมายสูงสุดของรัสเซียอเมริกาก็จะสามารถขายทุกอย่างขายอาวุธยุทโธปกรณ์ขายเทคโนโลยีเป็นไปตามความประสงค์ของทรัมป์ที่ต้องการที่จะนำเงินเข้าสู่ประเทศของเขาท่านผู้ฟังครับอเมริกาจะขายอาวุธได้มากขึ้นจะเกิดการแข่งขันสะสมอาวุธครั้งใหญ่เพื่อการคานอำนาจกันและกันนะครับยุโรปนี่แหละครับก็ต้องเร่งสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์รวมถึงนิวเคลียร์นี่แหละครับเพื่อการพึ่งพาตนเองนิวเคลียร์นี่แหละครับจะกลายเป็นอาวุธที่ทุกประเทศต้องจัดหาและต้องมีเพื่อเป็นการพึ่งพาตัวเองไม่พึ่งพาอเมริกาต่อไป จักรวรรดิล่าอาณานิคมสมัยสงครามโลกที่หนึ่งนี่ครับมันจะกลับมาอีกครั้งโลกาภิวัตน์การค้าเสรีระเบียบโลกต่างๆที่อเมริกาเป็นผู้ดำเนินการเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่นี่ครับมันจะหายออกไปจากโลกจักรวรรดิจะกลับคืนมากลายเป็นจักรวรรดิรัสเซียจักรวรรดิอเมริกาจักรวรรดิจีนรวมถึงยุโรปนี่แหละครับก็ต้องรวมตัวกลายเป็นจักรวรรดิเพราะว่าถ้าอยู่ต่างๆแต่เอกเทศแต่ละประเทศนี่แหละครับไม่สามารถไปสู้กับอเมริกาสู้รัสเซียได้เพราะนั้นการรวมตัวของยุโรปแบบหลวมๆอย่างนาโต้ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี่แหละครับอาจจะต้องกลายเป็นจักรวรรดิยุโรปเพื่อที่จะคานอำนาจและสามารถต่อสู้กับจักรวรรดิรัสเซียหรือว่าจักรวรรดิอเมริกาได้ประเทศเล็กประเทศน้อยอย่างประเทศไทยเรานี่แหละครับก็ต้องวิ่งหา จักรวรรดิมาเพื่อคุ้มกลาหัวเลยครับดูที่ไทยแล้วนะครับว่าจะไปเข้าจักรวรรดิจีนหรือว่าอเมริกาดีแต่ผู้ฟังครับการประกาศของพรรครีพับลิกันเกี่ยวกับการโทรศัพท์คุยกันของปูตินกับทรัมป์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเดิมทีแล้วมีการโทรศัพท์ไปหาเซเลนสกี้ทันทีหลังจากที่ทรัมป์ยกหูโทรศัพท์คุยกับปูตินแต่การประกาศดังกล่าวนี่แหละครับมันสร้างความไม่พอใจให้กับเซเลนสกี้และความตึงเครียดก็เพิ่มมากขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่สหรัฐนะครับและก็รัสเซียนี่ครับพบกันที่ซาอุเมื่อวันจันทร์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี่แหละครับสำหรับยูเครนและยุโรปแล้วการปะทะกันครั้งนี้ล่าสุดนี่แหละครับทำให้ความขัดแย้งจากการประกาศเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมันรุนแรงเพิ่มขึ้นขณะที่ผู้นำยุโรปนี่นะครับตอนนี้ต่างก็ยังคงดิ้นรนตอบสนองต่อเหตุการณ์เหล่านี้คาดว่าประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะครับเอ็มมานูเอลมาครงและก็นายกรัฐมนตรีอังกฤษเคียร์สตาร์เมอร์เนี่ยครับซึ่งทั้งคู่นี่นะครับเสนอที่จะส่งกองกำลังรักษาสันติภาพไปยังยูเครนทั้งคู่นี่ครับจะเดินทางไปที่ทำเนียบขาวพบกับประธานาธิบดีทรัมป์ในสัปดาห์หน้าแต่ทั้งคู่นี่นะครับก็ได้โทรศัพท์ไปหาเซเลนสกี้เพื่อเสนอการสนับสนุนด้วยเช่นกันท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปไวมากภายในสัปดาห์เดียวนี่นะครับมันจึงทำให้หลายฝ่ายตอนนี้ไม่กล้ากระพริบตาเลยทีเดียวครับเพราะว่ากลัวกระพริบตาแล้วมันจะตามสถานการณ์ไม่ทัน
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ